กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็เป็นน้ำหมีไม่ใช่น้ำหมีเช่นเคยนะฮะก็ คันคอ ก็วันนี้งบ 1,000 บาทนะจ๊ะก็ไป จูเนียร์นะฮะ ดีกว่านะจ๊ะ ก็รับชมด้วยความบันเทิงนะใครชอบขอคนละ1ไลค์1 Subscribe ให้น้ำหมีด้วย ไม่แนะนำให้ตามเด็ดขาดนะจ๊ะน้องๆหนูที่อายุไม่ถึง18 ปีควร มีวิจารณญาณในการรับชมเว้ยลิ้นแข็งไอ้บ้าเอ้ย ลิ้นแข็งตลอด จะไม่ได้ลิ้นแข็งตลอด เฮ้ย เอ้า ได้ไข่เฉย ไม่ได้ยิงด้วย มาเท่าไหร่ครับดอกนี้อุ้ย30 บาท หุ่นยนต์น่าใช้ได้ว่ะ สวย ไข่เข้าอีกแล้ว โบ๊ะ เฮ้ยน่าจะได้เยอะโอ้โหดอกนี้น่าจะเน้นครับโอ้50 บาท โคตรเอา โอ้ตัวใหญ่แตกเรียบร้อยแปลงร่างมาแล้วแปลงร่างมาแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อย ช้างมา เนี่ยขอตัวใหญ่เนี่ยผู้กวาดล้างต่างดาว นี่จะแตกไงปะเนี่ย โอ้ตายแข็งจัดแล้วก็บังตัวอื่นด้วยจะยิงตัวอื่นก็ไม่ได้ แม่ง แตกก็ไม่แตก เฮ้ยเกะกะ หงุดหงิดแล้วเนี่ย จะแตกก็แตกเถอะ ไม่แตกก็รีบไปไปไป ให้ตายเถอะโรบิน เอาแตกเฉยแล้วแต่ตัวน้อยจัด แต่ตัวน้อยจัดแต่ก็เก็บหมดนะจ๊ะ75มา75มาไม่คุ้มเลยที่ยิงไป กำไรหายหดหมด บักอันนี้นี่60 60 แล้วก็พาเลทเฉย ฉันไม่ชอบเลยพาเลทเนี่ย เออ เออ สวยครับ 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 หมู ขอกำไรแน่ ขอกำไรแน่ จะลอยแล้ว จะร้อยแล้ว ขอหน่อย เออ สวยงาม ขออีกตัวได้ไหม ไม่ได้อ่ะ สวย เอเรียนว่ะ เอเรียน ผมไม่แตกทุกคน เขา โอ้โห แข็งโปรกโปรกโปรกเป๊ก เฮ้ย ไม่ใช่ละ เออ ดูดิ จะคูณเท่าไหร่ ดูซิจะคูณเท่าไหร่ โอ้โห ไม่ผ่านอ่ะ แถวแรกก็ไม่ผ่านแล้วอ่ะ เออ มา ล่างสองต่อเลย ถ้างั้น แตกสิ แตกสิจ๊ะ เออ โอ้ยดอกนี้สวยหู292กำไรมา300เลยทุกคน เอาเรื่องจะ เอาล่างสุดท้ายหน่อยนะ จะได้ป่ะเนาะ โอ้ เอเดียนแทนว่ะ โอเค พอแค่นี้ดีกว่านะ ก็ ไม่อยากฝืนนะ เดี๋ยวเสีย โอเคครับ งั้นเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี